สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับสู่การรีวิวรถยนต์มือสองที่ต้นยูสคาร์นะครับ เสรีไทย หกสิบสี่ มีนบุรีกรุงเทพวันนี้มีรถ rare item อีกรุ่นหนึ่งที่หายากสำหรับรถครอบครัว เจ็ด ที่นั่งรุ่นท็อปขับ สี่ หรือตัว โฟร์ Wheel นะครับ เข้ามาใหม่อีกหนึ่งคัน นั่นคือเจ้า Mitsubishi Pajero Sport สองจุดห้า จี ที Auto โฟร์ Wheel นะครับ เป็นรุ่นปี สองพันสิบสอง คันนี้ได้ปี สิบสอง จบปี สิบห้า นะครับ สีขาว ในตลาดรถรุ่นนี้นะครับ ขายกันอยู่ที่ประมาณ สี่แสนห้าหมื่น สี่แสนหกหมื่น สำหรับตัว โฟร์ Wheel นะ วันนี้ที่ต้นยูสคาร์เลขไมล์ใช้งานไป หนึ่งแสนห้าหมื่น โล ราคาเพียงแค่ สี่แสนสองหมื่นเก้าพัน บาทครับ รุ่นท็อปขับ สี่ นะครับ คันนี้เครื่องยนต์ดีเซล สองพันห้าร้อย ซีซี หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด แรงม้าครับ สีขาวเข้ามาใหม่ Mitsubishi Pajero Sport สองจุดห้า จี ที Auto โฟร์ Wheel Drive สองพันสิบสอง นี่ครับ สีขาวสวยๆเลยนะครับ สภาพแรกเข้าวันนี้มาอัปเดตกันเลยนะครับคุณผู้ชม ใครกำลังมองหาอยู่บ้างนะครับ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมเข้ามาได้เลยนะครับ อัปเดตกันล่าสุดวันนี้ที่ต้นยูสคาร์เสรีไทย หกสิบสี่ นะครับ ประจำวันพุธนะครับ วันนี้วันพุธนะฮะ มาอัปเดตกันเข้ามาใหม่อีกหนึ่งลำนะครับ รุ่นท็อปเลยขับ สี่ นะครับ ใครกำลังมองหารถครอบครัว เจ็ด ที่นั่งขับ สี่ เอาไว้ใช้งานนะครับ วันนี้ก็มาอัปเดตกันล่าสุดเลย เลขไมล์ใช้งานเดิมๆไปประมาณ หนึ่งแสนห้าหมื่น กิโลครับคันนี้ สภาพแรกเข้าวันนี้มาอัปเดตกันนะครับ ราคาตั้งขายเพียงแค่ สี่แสนสองหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ สองจุดห้า จี ที โฟร์ Wheel นะครับ นี่ครับ รายละเอียดรอบคันนะครับ ล้อแม็กเดิมๆโรงงานเลยนะครับ สิบเจ็ด นิ้ว แล้วก็ดิสเบรกหน้า ดัมหลังมาพร้อมระบบขับเคลื่อน สี่ ล้อแบบ โฟร์ Wheel Drive เครื่องยนต์ สองพันห้าร้อย ซีซี นะครับ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด แรงม้าครับ สีขาวมุกนะครับ ได้สีขาวมุก นี่ครับ รอบคันก็วนให้ดูกันเลย หลังคาด้านบนเป็นราวหลังคาแบบยกสีดำนะครับ มือจับเป็นโครเมียมเดิมโรงงาน ไฟท้ายไฟหน้าเดิมโรงงานนะครับ diffusion ด้านหลังสีดำมีเซ็นเซอร์ให้นะครับ สี่ตำแหน่งนะครับ ด้านหลังล้อยางอะไหล่ต่างๆ ก็อยู่ครบเลยครับคุณผู้ชม นี่ครับ วนให้ดูรอบคันกันก่อนนะครับ ก่อนจะเข้าไปดูภายในคันนี้นะฮะ รถเพิ่งเข้ามาล่าสุดนะครับ รถเจ็ดที่นั่ง โฟร์ wheel นะครับ ใครหาอยู่บ้างสอบถามเพิ่มเติมเข้ามาได้เลย ราคาสุดประหยัดเลยนะฮะ ตัวท็อปขับ สี่ นะครับ โฟร์ wheel drive Pajero Sport นะครับ เข้ามาอีกหนึ่งคันนะครับ บันไดข้างก็เดิมโรงงานเลยครับคุณผู้ชม มือจับโครเมียมเดิมนะครับ กระจกมองข้างเป็นโครเมียมนะครับ พับไฟฟ้า ปรับไฟฟ้า มีไฟเลี้ยวให้ครบเลยครับ นี่ครับ ไฟหน้าให้มาเป็นแบบโปรเจคเตอร์เลนซ้ายขวา แล้วก็มีที่ฉีดไฟหน้าให้ด้วยนะครับ กระจังหน้านะครับ เป็นคิ้วโครเมียม คันนี้เป็นตัวก่อนหน้าพนมนะครับ ปี สิบสอง นะครับ หน้าพนมจะเป็นปี สองพันสิบสี่ นะครับ แต่ได้รุ่น rare item หายากมากๆสำหรับตัวนี้นะครับ สองจุดห้า จี ที โฟร์ wheel ไม่ค่อยมีเข้ามาบ่อยๆ และในตลาดรถก็ไม่ค่อยมีด้วยสำหรับตัว โฟร์ wheel นะครับ นี่ครับ ในตลาดรถขายกันอยู่ที่ สี่แสนห้าหมื่น สี่แสนหกหมื่น ไมล์ สองแสน กว่านะ วันนี้ไมล์แสนห้าผมขายแค่ สี่แสนสองหมื่นเก้าพัน บาท ใครว่าแพงนี้ไม่รู้จะพูดยังไงนะครับคันนี้นะ โฟร์ wheel drive นะครับคุณผู้ชม นี่ครับ เข้ามาใหม่ล่าสุดนะครับ เดี๋ยวเราไปดูภายในกันต่อเลยสำหรับ Mitsubishi Pajero ตัวท็อปรุ่นหายากขับ สี่ นะครับ วันนี้มาอัปเดตกันนะครับ กุญแจนะครับ ก็เป็นรีโมทบิดสตาร์ทนะครับ มือจับเป็นโครเมียมเดิมโรงงานนะครับ มาดูภายในโฉมปี สิบสอง กันนะครับ ตัว โฟร์ wheel นี่เลย ให้ดูกันก่อนนะครับ มาพร้อมเกียร์อัตโนมัติแล้วก็เกียร์ โฟร์ wheel ครับคุณผู้ชม นี่ครับ รุ่นนี้หายากนะครับคุณผู้ชม เรียกว่าเป็น rare item เลยนะครับสำหรับตัว โฟร์ wheel สองจุดห้า จี ที Auto ขับ สอง พวงมาลัย multifunction มี Cruise Control Paddle Shift ที่คอพวงมาลัยมีครบเลยนะครับ นี่ครับ ระบบแอร์นะครับ เป็นแอร์ออโต้นะครับคุณผู้ชม หน้าจอนะครับ นี่ครับ ออโต้ โฟร์ wheel ด้วยนะครับ เครื่องเสียงนะครับ built-in มาจากเจ้าของเดิมนะครับคุณผู้ชม นี่ครับ เบาะหนังนะครับ ปรับไฟฟ้านะครับ สองตัวคู่หน้ามาให้นะครับ ทั้งฝั่งคนขับและผู้โดยสารแถวหน้านะครับ ข้างๆคนขับก็ได้เบาะปรับไฟฟ้า เบาะหนังเป็นสีเบจนะครับ คอนโซลก็จะเป็น two-tone นะครับคันนี้ กระจกมองข้างก็พับไฟฟ้า ปรับไฟฟ้านะครับ กระจกขึ้นลงสี่บานเป็นไฟฟ้าทั้งหมดนะครับคุณผู้ชมเราก็ได้ออโต้มาหนึ่งบานฝั่งคนขับ นะครับตัวคิ้วนะครับบริเวณประตูจะเป็นคิ้วสีเงินแล้วก็แปะไปด้วยคิ้วโครเมียมนะครับแล้วก็บุหนังสีเบจมานะครับ สครับเพจต่างๆนะครับเดิมๆเลยนะครับแป้นเบรกแป้นคันเร่งเดิมๆเลยนะฮะคันนี้ยังไม่ได้ปรับสภาพนะครับคุณผู้ชมแจ้งก่อนเลยรถเพิ่งเข้ามาล่าสุด ยังไม่ได้ปรับสภาพก็เอามาอัปเดตกันนะครับเพราะว่าเป็นรุ่น rare item หายากต้องอัปเดตไวนิดนึงนะฮะ ก่อนล้างก่อนสปาก่อนเก็บงานก็มารีวิวกันก่อนเลยนะครับสำหรับตัวท็อปขับสี่นะครับ สองจุดห้า GT Auto โฟร์ Wheel Drive นะครับ เบาะหนังสีเบจนะครับเป็นรถยนต์สไตล์เจ็ดที่นั่งนะครับคุณผู้ชม นี่ครับระบบแอร์นะครับเป็นแอร์เพดานนะครับ ตัวนี้นะครับปี สองพันสิบสอง จะไม่มีจอเพดานนะครับคุณผู้ชม นี่ครับแต่ได้ตัวขับสี่มาให้นะครับคุณผู้ชมตัวจอใส่เพิ่มเติมได้ครับไม่ว่าจะเป็นจอ Android นะครับด้านหน้าหรือว่าจอเพดานนะหลายท่านก็ไปแต่งเพิ่มเติมเอานะฮะแต่ว่าคันนี้นั้นได้ราคาพิเศษด้วย สี่แสนสองหมื่นเก้าพัน แต่ได้ลูกค้าได้ตัว โฟร์ Wheel ไปใช้งานเลยนะฮะนี่ครับ นี่ครับภายในนะมาดูด้านหลังกันหน่อยครับคุณผู้ชม เปิดฝาท้ายให้ดูกันด้านหลังนะครับคุณผู้ชมนี่ครับเปิดให้ดูกันเลย นี่ฮะด้านหลังนะครับ เบาะสามแถวเจ็ดที่นั่งนะครับคุณผู้ชมสามารถพับราบไปได้เลยสำหรับเบาะแถวที่สามเนี่ยพับให้ดูฝั่งซ้ายแบบนี้นะครับ นี่ครับพับให้ดูเลยนะครับฝั่งขวาก็จะกางแบบนี้นะครับสามารถใช้งานได้นะครับ ราคาประหยัดนะครับได้เครื่องยนต์ดีเซลด้วยนะดูแลรักษาง่าย maintenance ง่ายไม่จุกจิกไม่ยุ่งยากนะครับใครต้องการใช้รถ โฟร์ wheel คันนี้ตอบโจทย์เลยราคาประหยัดมาก สี่แสนสองหมื่นเก้าพัน เลขไมล์ใช้งานเดิมๆไปอยู่ที่ หนึ่งแสนห้าหมื่น กิโลเพิ่งเข้ามาล่าสุดเลยนะฮะเพดานสวยระบบแอร์เพดานมือจับต่างๆอยู่ครบหมดเลยฝาท้ายเดิมไม่เคยมีการถอดครับนี่ครับโครงสร้างเดิมๆเลยนะฮะฝาท้ายไม่เคยถูกเปลี่ยนนะครับไม่มีรอยขันไม่มีรอยประแจนะครับ หายากสำหรับตัวนี้นะครับ ไป search ดูในตลาดรถมือสองก็ได้นะฮะตัว โฟร์ wheel ค่อนข้างหายากนะครับ นี่ครับวันนี้เข้ามาแล้วนะครับที่ต้นยูสคาร์เสรีไทยซอยหกสิบสี่มีนบุรีกรุงเทพเข้ามาดูจริงมาทดลองขับได้เลยใครที่กลัวไม่ทันนะครับเพราะรถหายากจริงๆก็สามารถโอนจองล็อกรถไว้ก่อนได้เลยนะครับจัดไฟแนนซ์มีบริการทั่วประเทศเลยนะครับนี่ครับ สภาพสวยนะครับคุณผู้ชม นี่ครับ ผิวพรรณถือว่าโอเคเลยนี่ขนาดยังไม่ทำปรับสภาพใดๆเลยนะฮะถือว่าสมบูรณ์นะครับมีเพิ่มเติมนิดหน่อยนะครับปรับสภาพต่างๆนี่ครับ ฝาท้ายเดิมนะฮะไม่มีรอยขันนะครับไม่มีรอยประแจนะฮะเดิมๆเลย ไฟท้ายก็มีกรอบโครเมียมให้นะครับไฟท้ายไม่มีแตกนะครับคุณผู้ชม ไม่มีแตกไม่มีร้าวนะครับเดิมๆเลย คิ้วโครเมียมโลโก้โครเมียมต่างๆอยู่ครบหมด นี่ครับใส่กรอบโครเมียมมาให้ด้วยสำหรับไฟท้ายนะครับ โครงสร้างเดิมๆนะครับหลังคา เดิมโรงงานเช่นกันนะครับ ตัวราวหลังคาจะเป็นแบบยกสีดำสองก้านนะครับ หลายท่านก็จะไปเพิ่มเติมเสริม rack หลังคาสไตล์ทูเล่เอาไว้ขนสัมภาระได้ เพราะคันนี้เป็นตัวลุยๆด้วยนะครับ เป็นตัว โฟร์ wheel ด้วยคันนี้ ไปเพิ่มเติมเสริม rack หลังคาได้เลยนะฮะ สีเป็นสีขาวมุกนะฮะคุณผู้ชม ล้อแม็กจะเป็นล้อแม็กอลลอยเดิมโรงงาน สิบเจ็ด นิ้ว ดิสเบรกคู่หน้า ดัมเบรกหลัง บันไดข้างก็จะเป็นแบบกลมแบบนี้นะก็มีตัวเว้าตรงกลางบริเวณที่เหยียบนะครับ คิ้วกันกระแทกซ้ายขวาก็มีให้ครบหมดเลยนะฮะ มือจับโครเมียมเดิมโรงงานนะครับ มาดูฝั่งซ้ายกันนี่ฮะ ภายในถือว่าสวยนะครับผู้ชม ภายในถือว่าสวยเลย สภาพค่อนข้างเนียบนะครับ ก่อนปรับสภาพเนี่ยฮะมารีวิวกันเลยนะฮะ รถยังไม่ได้ล้างทำความสะอาดเลยนะครับ แล้วก็มาเอามารีวิวกันก่อนเลยนะฮะ มาอัปเดตนี่ให้พรมให้ดูพรมเดิมๆที่ลูกค้าใช้งานปกตินะครับนี่ฮะ พรมเดิมๆ เบาะหนังไม่มีขาดครับคุณผู้ชม นี่ครับ แผงประตูสวยนะครับ ไฟ welcome light นะครับ สี warm นะครับ กระจกโค้ดเดิมโรงงานหมดนะครับ ปี สองพันสิบสอง ตัวท็อปนะครับคันนี้ สองจุดสี่ เอ่อ สองจุดห้า จี ที Auto โฟร์ Wheel นะครับ มีปรับเพิ่มเติมคือตัวนะครับ ที่เป็นตัวปรับเบาะฝั่งซ้ายนี่ครับ สั่งอะไรมาแล้วนะครับ รอใส่เพิ่มเติมนะครับ แจ้งตามตรงรถเข้าใหม่นะฮะนี่ครับ ตรงนี้สั่งมาให้แล้วนะครับ เหลือปรับเพิ่มเติมนะครับ ตัวเบาะไม่มีขาดครับคุณผู้ชม มีตัวระบายอากาศครบหมด นี่ครับ สวยๆเลยคันนี้นะฮะ ได้ตัวท็อปขับสี่ด้วยนะครับ นี่ครับตัว โฟร์ wheel นะครับ เกียร์ โฟร์ นะครับ ออโต้ โฟร์ wheel นะครับคุณผู้ชม สี่สองเก้า นะครับ ใครสนใจติดต่อเพิ่มเติมเข้ามา เลขไมล์ใช้งานไปประมาณ หนึ่งแสนห้าหมื่น กิโล เดี๋ยวไปสตาร์ทรถดูเลขไมล์กันอีกทีหนึ่งนะครับ คอนโซลด้านหน้าก็สวย นี่ครับ ไม่มีแตกลายงานนะ แอร์แบ็กต่างๆอยู่ครบหมดนะครับคุณผู้ชม นี่ครับ พรมต่างๆก็สมบูรณ์นะครับ นี่ขนาดยังไม่ได้ล้าง ยังไม่ได้เก็บงานสภาพถือว่าสมบูรณ์มากนะครับคุณผู้ชม แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะฮะรถคันนี้เหลือเก็บงานปรับสภาพเพิ่มเติมนิดหน่อยนะฮะ ใส่ตัวที่ปรับเบาะฝั่งด้านซ้ายนะครับคุณผู้ชม นี่ครับ ใครสนใจติดต่อด่วนนะครับ สี่สองเก้า เท่านั้นนะครับ ตัวท็อปขับ สี่ สองจุดห้า จี ที Auto โฟร์ Wheel นะครับ คิ้วกันสาดใส่ให้เพิ่มเติมอีกสี่บานนะครับ สวยๆกันไปเลย กระจกมองข้างก็เป็นโครเมียมเดิมๆโรงงานเช่นกันนะครับคุณผู้ชม นี่ครับวนให้ดูรอบคันกันแล้วนะฮะ ไปดูภายในกันต่อเลยสำหรับคันนี้ เจ้า Pajero Sport นะครับ สองจุดห้า จี ที Auto ตัวขับ สี่ นะครับ ไฟหน้าไม่มีแตกนะครับ สวยใสเลยนะครับ คิ้วโครเมียมนะครับ ไฟหน้าก็ให้เป็นไฟลูกแก้วนะครับ โปรเจคเตอร์เลน ที่ฉีดไฟหน้ามีให้ครบไฟตัดหมอกนะครับ นี่ฮะ เลขไมล์คันนี้ก็ใช้งานเดิมๆไปอยู่ที่ประมาณ หนึ่งแสนห้าหมื่น กิโลครับ นะมาดูกัน ครับ เบาะปรับไฟฟ้าก็ใช้งานได้ปกตินะครับ ฝั่งคนขับนะเหลือฝั่งด้านซ้ายนะครับเพิ่มเติมตัวปรับนะครับ เรื่องปกติรถใช้งานนะฮะก็จะมีชิ้นส่วนอะไรที่ต้องเปลี่ยนนะครับคุณผู้ชมเป็นเรื่องปกติเลย นะครับโครงสร้างเดิมเน้นโครงสร้างเดิมไม่มีชนหนัก ไม่มีพลิกคว่ำครับคุณผู้ชมรถสวยโครงสร้างเดิมๆเลยนะครับคันนี้ได้ตัว โฟร์ wheel ด้วยนะฮะเป็นรุ่นท็อป หายากด้วยนะครับคุณผู้ชมนี่ครับ นี่ครับ โฟร์ wheel เลยครับคุณผู้ชม นี่ฮะ นี่ครับตัว โฟร์ wheel นะฮะเกียร์ โฟร์ นะครับ เลขไมล์วิ่งไป หนึ่งแสนห้าหมื่น กว่าโลครับคุณผู้ชม หนึ่งแสนห้าหมื่นสี่พัน โลนะครับสำหรับเลขไมล์นะครับ นี่ฮะ ระบบแอร์เป็นแอร์ออโต้นะครับ แอร์ออโต้นะครับ ด้านหลังก็จะมีตัวเซ็นเซอร์ให้ด้วยนะครับคุณผู้ชม นี่ครับเครื่องเสียงก็ built-in มานะครับเป็นของอันพายนะครับจากเจ้าของเดิมใส่มาให้นะครับเบรกมือ manual ต่างๆก็อยู่ครบหมดเลยนะครับนี่ตัว โฟร์ wheel นะครับ เพดานนะครับไฟส่องสว่างต่างๆก็เป็นสี warm นะครับ ที่ใส่แว่นตาต่างๆอยู่ครบเลยนะฮะ ฝั่งซ้ายถุงพลาสติกนี่ยังอยู่เลยนะฮะตัวบังแดดนะครับคุณผู้ชม คอนโซลสวยนะครับพวงมาลัยผิวพรรณดี นะครับ ตรงนี้ปุ่มกดหายไปนะฮะ สั่งให้ใหม่นะครับตรงนี้นะปุ่มกดหายไปนะ ตัวฝั่งซ้ายนะครับปุ่มบวกนะครับปุ่มบวก แล้วก็ฝั่งขวาอยู่ครบหมดนะครับ Paddle Shift ที่คอพวงมาลัยนะครับนี่ครับ รถเพิ่งเข้ามานะครับคุณผู้ชมยังไม่ได้ปรับสภาพใดๆทั้งสิ้นนะฮะก็มาอัปเดตรีวิวกันก่อนเลยนะฮะสำหรับตัว โฟร์ wheel ค่อนข้างหายากครับกระจกมองข้างพับไฟฟ้าปรับไฟฟ้า มีไฟเลี้ยวให้ครบเลยนะครับนี่ฮะ ไฟเลี้ยวอยู่ครบนะครับกระจกมองข้างนะซ้ายขวา ใช้งานได้ปกติเลยนะครับ มีบางอย่างเพิ่มเติมกันนะครับก็แจ้งกันก่อนนะครับก่อนที่จะ ปรับสภาพนะครับเอามารีวิวอัปเดตล่าสุดเลยนี่ครับ เบาะสวยทุกตัวไม่มีขาดคุณผู้ชมนี่ครับเบาะสวยทุกตัวเลย ไม่มีขาดนะครับ มีที่วางแก้วน้ำ คอนโซลตรงกลางด้วยนะครับมีเบรกมือเกียร์ โฟร์ wheel นะครับเป็นเกียร์ manual โฟร์ wheel นะ เป็น โฟร์ wheel แบบ manual นะครับ นะครับ นี่ครับส่วนเกียร์ธรรมดาจะเป็นเกียร์ออโต้ นะครับระบบฟังก์ชันการขี่นะฮะสองโหมดเลยคุณจะขับสองล้อก็ได้จะขับสี่ล้อก็ได้นะฮะคันนี้เป็นรุ่นท็อปเลยนะฮะในเครื่องยนต์ สองพันห้าร้อย ซีซี หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด แรงม้านะครับเป็น โฟร์ wheel นะครับ สำหรับลูกค้าที่ต้องการใช้รถสมรรถนะดีๆนะครับราคาประหยัดนะครับเอาไว้ขึ้นเขาขึ้นดอยหรือผู้ที่อยู่บนเกาะบนดอยต้องการมีธุรกิจส่วนตัวนะครับเอาไว้ใช้งานคันนี้ราคาประหยัด สี่แสนสองหมื่นเก้าพัน ได้ตัวท็อป โฟร์ wheel ด้วยค่อนข้างหายากนะครับสนใจเพิ่มเติมอย่างไรก็แจ้งกันเข้ามาได้เลยนะครับสำหรับคันนี้นะฮะ ไมล์แสนห้า ถือว่าน่าใช้งานมากๆนะครับเดี๋ยวไปเปิดห้องเครื่องให้ดูกันด้วยนะครับคุณผู้ชม นี่ฮะ ฝากเพื่อนๆไปด้วยนะครับ ใครสนใจคันนี้ติดต่อเพิ่มเติมเข้ามานะครับ Mitsubishi Pajero Sport สองจุดห้า จี ที Auto โฟร์ Wheel เข้าใหม่นะครับ ราคา สี่แสนสองหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ วันนี้มาอัปเดตกันนะฮะที่ต้นยูสคาร์เสรีไทยสภาพแรกเข้าเลยนะครับ นี่ครับ โฟร์ Wheel สีขาวด้วยนะฮะ ก่อนปรับสภาพมาอัปเดตล่าสุดกันนะครับ รถแรไอเทมหายากนะครับคุณผู้ชมคันนี้นะตัว โฟร์ Wheel สนใจก็รีบแจ้งเข้ามานะครับ ก่อนรถติดจองไปซะก่อนนะครับ ตอนนี้ Mitsubishi Pajero Sport ไม่ว่าจะเป็นตัวขับสองหรือตัวขับสี่นะครับ มาไวไปไวนะฮะติดจองไวนะครับ เพราะราคาเนี่ยจับต้องได้ และยิ่งเป็นตัวท็อปขับสี่แบบนี้ด้วยนะครับ สี่แสนต้นๆเองนะครับ สี่แสนสองหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ไป search ในราคาในตลาดรถดูนะฮะ ไมล์สองแสนกว่าเขาขายกันอยู่ สี่แสนห้า สี่แสนหก นะครับคุณผู้ชม นี่ สี่สอง นะครับ สนใจติดต่อเพิ่มเติมเข้ามาได้เลยนะครับ ตัวท็อปขับสี่เข้าใหม่ครับ เดี๋ยวมาดูห้องเครื่องกันนะครับ นี่ครับ ห้องเครื่องยนต์นะครับ สภาพแรกเข้า อ่ะ มาดูกันนะฮะ นี่ครับ เครื่องยนต์เดิมๆนะครับคุณผู้ชม นี่ครับ สภาพแรกเข้า ใช้งานเดิมๆ ยังไม่ทำสปา ยังไม่ล้างห้องเครื่องเลยนะครับ ก็เดิมๆเลยครับคุณผู้ชม นี่ครับ เป็นเครื่องยนต์ Common Rail นะครับ รุ่นขับสี่นะครับ ตัวท็อปขับสี่ โฟร์ Wheel นี่ครับ เครื่องสวยๆเลยนะครับ เครื่องไม่มีเยิ้มครับคุณผู้ชม ฝากระโปรงแผ่นกันความร้อนก็ยังอยู่หมดเลย นี่ครับ วนให้ดูกันนะครับ ตัวเครื่องยนต์นะครับ นี่ครับ ขับสี่นะครับ แผงคอจิ้งหรีดต่างๆไม่มีขาดนะฮะ สภาพแรกเข้านะครับคันนี้ นี่ครับ หม้อน้ำต่างๆนะครับ ก็ยังอยู่ครบหมดเดิมๆเลย คานงคานหน้านะ นี่ครับ จะทำความสะอาดห้องเครื่องให้ใหม่นะครับ เช็คระบบไฟทุกอย่างนะครับ เครื่องยนต์เกียร์ต่างๆ พร้อมใช้งานเลย เป็นถังน้ำมันเครื่อง เป็นถังน้ำมันเกียร์ให้ด้วยนะครับ วันนี้มาอัปเดตล่าสุดกันนะครับ เข้าใหม่ล่าสุดสำหรับตัวท็อปขับสี่ Mitsubishi Pajero Sport สองจุดห้า จี ที Auto โฟร์ Wheel เข้าใหม่นะครับ ราคา สี่แสนสองหมื่นเก้าพัน เลขไมล์ หนึ่งแสนห้าหมื่น กิโล ใครสนใจคันนี้หรืออยากได้ข้อมูลเพิ่มเติมอย่างไรก็สามารถแอดไลน์เข้ามาได้เลย หรือว่าโทรเข้ามาที่เบอร์ ศูนย์ เก้า ห้า ศูนย์ ห้า หก หก เก้า สอง หก นะครับ เข้ามาใหม่ล่าสุดเลยนะครับ รุ่นนี้หายากนะครับ ไม่ค่อยมีเข้ามาสำหรับตัวท็อปขับสี่แบบนี้ และในตลาดรถก็ค่อนข้างหายากสำหรับตัวนี้นะครับคุณผู้ชม ถือว่าค่อนข้างสมบูรณ์นะครับคันนี้ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยตอนนี้นะฮะ ก่อนปรับสภาพรถเข้าใหม่ ถือว่าสวยเลยนะฮะ ภายนอกภายในยังโอเคยังเนี้ยบอยู่เลยนี่ครับ เบาะภายในต่างๆไม่มีขาดครับ พร้อมใช้งานเลยนะฮะ เหลือปรับสภาพให้เพิ่มเติมอีกหน่อย ทำความสะอาดสปาภายนอกขัดสีให้ใหม่นะครับ แล้วก็ รายละเอียดของตัวห้องเครื่องนะครับทำความสะอาดให้ใหม่ นะครับโครงสร้างเดิมๆเลยคันนี้นะครับ มาทดลองขับกันได้นะครับ นัดหมายเข้ามาได้เลยนะครับที่ต้นยูสคาร์เสรีไทยหกสิบสี่มีนบุรีกรุงเทพเข้ามาอย่างไรโทรหาก่อนได้เลยนะครับเข้ามาไม่ถูกก็สามารถ add ไลน์ขอ location ร้านได้เลยนะครับเปิดทำการทุกวันไม่มีวันหยุดนะครับ ซอยเสรีไทยหกสิบสี่มีนบุรีกรุงเทพครับต้นยูสคาร์นะครับวันนี้มาอัปเดตกันนะครับรถเข้าใหม่ใครสนใจคันนี้เพิ่มเติมก็สามารถโทรติดต่อเข้ามาเข้ามาได้เลยนะครับเบอร์ติดต่อศูนย์ เก้า ห้า ศูนย์ ห้า หก หก เก้า สอง หกครับคุณผู้ชม นี่ฮะ รถสวยๆพร้อมใช้งานนะครับ ฝากไว้ด้วยเข้ามาใหม่ล่าสุดสนใจรีบจองนะครับก่อนรถติดจองนะครับรุ่นนี้มาไวไปไวแล้วก็ไม่ค่อยมีเข้ามาบ่อยด้วยสำหรับตัว โฟร์ wheel นะครับนี่ฮะ สวยๆเลยนะครับวันนี้ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับที่ตามรับชมขออนุญาตลาไปก่อนแต่เพียงเท่านี้โอกาสหน้าพบกันใหม่นะครับผมสวัสดีครับ